มาคุณพร้อมแล้วก็บอก จะสร้างโลก ที่ ไม่มีโควิด No more COVID ฮ่าฮ่า มายังคุณ
มันยังไม่ขึ้นเลยคุณ
โอเคผมคีย์แล้วนะ ลาฟไก่มาแล้ว เก็บก่อน ผมเชี่ยวชาญมากในการ
กำลังจอย
ใช้ตะขอเชือกเกี่ยว โหด้านเดียวอะฉลามมา ผมรอคุณอยู่เนี่ยคุณอย่าปล่อยผมเดียวดายคนเดียว คุณเข้ามานี่กระชากกระตุกผมเลย เดี๋ยวทำมาหากิน
เอามาละ
โอ้ยวุดว่ะ อุ้ยอุ้ยชุดใหญ่ไฟกระพริบ ชวบชวบสามัคคีคือพลัง โอเคเดี๋ยวผมต่อเรือให้นะต่อแพให้
ผมทำหอกก่อนเลยนะ
ได้ได้ได้ จะไปไฟไก่หลามใช่ไหม
โอ้แพงไม่พอเว้ย
มาแล้วอุปกรณ์ ขยายก่อนเราขยายแนวกว้างก่อนเนาะเราจะได้เก็บของได้เยอะๆเนาะ อ่ะ
เก็บถังนั้นนี่ มาเชียร์ หลามเป็ด
โอเคข้างหน้ามีเกาะว่ะ เราเราลอยไปทางไหนเราลอยไปทางเกาะใช่ปะ
แล้ว เออไม่ชัวร์เหมือนกัน
ไม่ แต่ว่าเกาะมันโผล่มาแสดงว่า นั่นแหละตามนั้น โอเค ไอ้เคไอ้ไอ้หลามคุณ
เราทำพายยังไงวะ
พาย เออ
ไม่เห็นมีเลย นี่เราเราหลุดเราหลุดเกาะแล้วนะเพราะว่ามันมันไม่ไหลไปทางนั้น
พาย อยู่ตรงไอ้ตรงที่เราสร้างใบเรือคุณ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปเกาะหน้าก็ได้
ไปไงวะ
เราขึ้นปะ
อันนี้มันพายไปเร็วขึ้นนี่หว่า
<laughs>
ไอ้เหี้ยหล่น
อ่ะคุณได้ไม้พายแล้วเหรอ พายให้มันไปติดเกาะคุณ ได้เปล่า
อันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ นั่นแหละคุณแจม จัดว่าแจม
มันสวนสวนทางน้ำไง
เออ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปไม่ได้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 
ไม่ไปไม่ได้ถึง ใช่มันสวนกระแสอย่างโหดร้าย เดี๋ยวเราต้องสร้างไอ้นี่แล้วนะเดี๋ยวผมสร้าง
เออผมสร้างน้ำเองผมสร้างน้ำเองผมสร้างละ
ได้ได้เดี๋ยวผมดูกิวให้
คุณต้องขยายออกไปอีกสักสักหนึ่งบล็อกอะ
ได้ได้ได้
ไอ้สักสักหนึ่งแผงอะสักหนึ่งแผงมันมันทางข้างเกินไปว่ะ เอาเอาแนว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 นั่นน่ะ
เอาสามนะ
เออสามสาม
สามนะ
สามช่อง เอาเอาสามบล็อกตรงนี้ก่อนก็ได้อ้าวไม่ใช่
ไม่ทันไม่ทันละเก็บไม้ก่อน
โอเคไม่ได้
<laughs> เล่นสองคนก็หนุกดี คนเดียวมันเหงา เกมนี้ต้องเล่นหลายคน ผมว่าสามคนสี่สามคนกำลังดีไหม
เจออะไรทางนู้นด้วยวะผมพายไปทางนู้นนะ
แพ้ต่อได้
มันมีอะไรลอยอยู่กลางกลางนั่น
คุณคุณเรือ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 
นั่นไงผมพายอยู่ผมพายอยู่
โอเคโอเค เราต้อง
ต้องเริ่มตกปลาแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ผมต้องทำขันน้ำด้วย เฮ้ย มันลอยมาหาเราด้วยเว้ย
paddle มันจะพังก่อนไหมวะเนี่ยเหลือครึ่งนึง
งั้นเอาไงเดี๋ยวผมลงไปเอาไหม
ไม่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 อะไรไม่อะไรไม่อะไร
ไปคุณไป
โอเคโอเคผมไปเหรอผมไปมา
อ่าไปไป มันจะเก็บปึ๊ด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 เลย หมดแล้วคุณ กลับมาเลย
ฉลามกูโดนแล้วตายอ่ะ
โอ้ย
<laughs> แม่งอ้าปากมาเลยเฮีย
โอเค
ขาดอะไรอยู่บ้างไหมตอนนี้
อ่าฮะ อ่า อยากได้
คุณจะคุณจะทำอะไรต่อคุณจะทำอะไรต่อ
ผมจะ ผมจะทำแก้วน้ำไว้ก่อน กันไว้ก่อน อีกสองอันแก้วน้ำ
โอเค
พลาสติกอ่ะ
แก้วน้ำอันเดียวดิแก้วน้ำอันเดียวดิ ผมขาดผมผมคุณขาดพลาสติกสองอันเหรอ
ใช่ ผมจะทำแก้วไว้กินน้ำไงคุณ
ไม่ได้ว่ะข้างหน้าข้างหน้ากำลังมีนั่นมาไอ้เหี้ย
ได้ได้ จัดจัดจัด เราว่าเดี๋ยวเราได้เวลาไปลงไปช่วยกันล่าไอ้หลาม
ผมเร่งไปทางนู้นแล้วกัน
โอเค ได้ได้ ได้แล้วผมได้แก้วน้ำละ
น้ำน้ำสะอาดผมกินก่อนหนึ่งแก้วนะทั้งนั้นอ่ะ
ได้ได้รีบกินเลยคุณ แต่ผม ปิ้ง นี่ให้ มีหัวมันอันนึง แต่ไปดู เบ็ดตกปลา ได้อยู่เดี๋ยวลบอีก ห้าอัน
คุณขาดอะไรกับไปตกปลาไหมหรือไม่มี
ครบละครบละ โอเค โอเค เดี๋ยวคืนนี้ผมตกปลานะ คุณจัดการเลย
ตรงนู้นมีเกาะว่ะ คุณเก็บของรอบๆได้ไหมลอยมาเต็มเลย
ได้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 
ไอ้เหี้ยลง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 
โอ้ยโคตรเยอะอะ
เก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมพายไปคุณเก็บทางซ้ายนะ ผมพายไปแล้วนะ
โอเค
มันต้มแล้วใช่ไหม
ต้มละต้มละ
ให้มันมีแล้ว
ผมตกปลาก่อนนะคุณ
เดี๋ยว paddle พังไปหนึ่งพลาสติกหนึ่งอันมีป่ะ
เอาอะไร
พลาสติกหนึ่งอันด่ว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 น
พลาสติกหนึ่งอันไม่มีว่ะ
ชิบหายแล้วไงไปไม่ถึงละงานนี้
พัง ไอพายพังใช่ปะ
ใช่
ได้อยู่ทุกคน
ขาดทุนยับ ไปไม่ถึง
ข้างหน้าข้างหน้ามา มีมาอยู่
ไม่แต่มันไม่ทันถ้าถ้าข้างหน้ามาไม่ทัน ตรงนู้นแม่งเต็มเลยว่ะแนวนู้น
คุณว่ายไปเอาดินะพลาสติกเต็มเลยด้านขวา
ผมน่าจะตายนะ
ไอ้หลามไอ้หลาม ข้างหน้าเรามาแล้ว
อยากไปเกาะนู้นน่ะต้นไม้แม่งเต็มเลย
คุณทำขวานหรือยัง
ยังแต่มันทำได้อยู่แล้ว
คืนก็ตกปลาไปครับ
ดื่มน้ำไว้ก่อนเลยแล้วกัน
เออ กินไปผม ผมกินหัวมันก่อนแล้วกัน
เออเออคุณคุณเริ่มกินก่อนเลยแล้วเดี๋ยวทำให้ผมด้วยนะ
เออ ได้ได้ ผมตกปลาไอ้ปิ้งปลาให้คุณจัดไป
มันต้องขึ้นเกาะมันถึงจะปลูกพืชปลูกอะไรได้อะ แย่ว่ะ
อืม
งานนี้
แดกเข้าไป ผมขยายดูดีขึ้นครับ คุณไอ้หลาม การมันเอ้ยแหว่งเลยไม่ทันว่ะ
เหี้ยแตก
ต่อไหม กู้ถัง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  เด็กกู้ถังเนี่ย the best เลย
มาหาไว้หน่อยนะผมทำ paddle ละ
เอาไปเลย โอเค
ไม่ไพ่ไม่ไพ่
กินน้ำต่อ ว่างก็กินน้ำไปเลย ว่าน้ำเลยมีอันเดียว แล้วก็ต้มไป ดูดีครับ เดี๋ยวต่อแพเพิ่มก่อน
เรือเราจะไปติดอยู่เปล่าวะ อยากให้เรือติดอะเพราะเรามีเรามี paddle ออกไปได้
ได้คุณให้มันชนเลยให้ชนไปเลย
อ่ะคุณมาต่ออ่าฮะ ข้างล่างข้างล่างนี้มีของเต็มเลยคุณทำหอกได้ยัง
หอก
ตรงตรงนี้นะ
ได้ละ ไปเตรียมบวกไปละ
เดี๋ยวนะดูก่อนว่าว่าเรือมันติดอยู่ไหม
ติดแล้ว
ติดอยู่นะติดอยู่นะ
โอเค
หยิบของกัน หยิบของรอบๆก่อน
หลามมาคุณหลามมา
อย่าเพิ่ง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 คุณมีของแล้วเหรอ
มีแล้วมีแล้ว
มันต้อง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  มันต้องฉีเอนั่นอะไรอะตอนตอนที่ตอนที่ฉลามอ้าปากใส่เดี๋ยวผมลองดูก่อน
อ่าผมผมฆ่ามาสามตัวแล้ว
อ๋อเหรอคุณสู้ได้แล้วใช่ไหม
เออ ใช่ใช่แต่ผมโดนกัดไปสองดอกแล้วเอาไหมเอา
ไม่ทันว่ะ
<laughs> ต้องดักต้องดักหน้าเลยเผื่อเลยคุณเผื่อมันพุ่งด้วย
อ่าได้ละได้ละ
โอเคไล่แทงแล้ว
ระวังออกซิเจนนะ
เออมันกลับมาแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
กลับมากลับมา อุ้ยมันอุ้ยทันทันทัน นี่แหละกูจะได้เนื้อหลามแดกนี่แหละไป เอาออกซิเจนก่อน
ออกซิเจนจะหมดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณระวังจะโดนแล้ว
มันเอาคุณวะ
ไม่มันมันมันเอาคุณไม่ได้เอาผม
ไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้
คุณไปเติมเรื่องก่อนไหมเอาผมละ เฮียหอกพังหอกพังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาครับกัน
ไล่แทงไล่แทง ไล่แทง เออไปตั้งหลักก่อนไป
ไม่ไม่ไม่คุณสู้ก่อนเลยคุณสู้ก่อนเลยคุณสู้ก่อนเลย
<laughs> ผมผมเลือดลดผมเลือดลดโดนมันตอด ค่อยเรือเรือเราแปลกๆโดนคลื่นยักษ์คุณ
ยังยังยังไอ้เกียเอ้ย
ผมชาร์จเลือดก่อน
มันต้องมี small anchor ว่ะถ้างั้นเดี๋ยวนะ มาทางผมละ
ระวังด้วยคุณ
มึงยังไม่ตายเหรอวะเหี้ย
ยังโคตรถึกเลย
ต้องกี่ทีวะ
หลายทีอะ วางด้วยเด้อ
ใกล้ๆตายแล้ว
ปลาตัวสุดท้าย เอาเนื้อมากิน
ไปไหนแล้ววะ มาแล้ว
เจอละเจอละ คุณโอเคคุณกะจังหวะได้แล้วเนาะ
ตายแล้ว เออ
easy easy สวยงามครับ
ไปเป็นเวลาฟาร์มของแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือผมว่าผมว่าไอ้นี่เรามันจะมันจะปลิวอ่ะเดี๋ยวนะ
ได้รับ
ผมทำ anchor ก่อน
anchor ใช้แล้วหายเลยนะคุณ
ก็ก็ดีกว่า ผมว่าก็ยังคุ้มนะ
คุณก็ดูอ่ะถ้ามีแนวโน้มว่ามันไม่ไม่ลอยคุณก็เก็บไว้นั่นแหละ คุณก็ไม่ต้องใช้อ่ะ
ผมว่ามันลอยว่ะ ผมว่ามันลอยว่ะเนี่ยลอยจะหลุดแล้วเนี่ย
วันนี้คลื่นแรงวันนี้คลื่นแรง
ใช้ยังไงวะผมผมสร้างมาแล้วผมสร้างมาแล้วใช้ยังไงอะ
ก็วางวางเสร็จแล้วคุณก็ มันจะมีให้ drop อ่ะ
แล้วไงวะผมวางแล้วอะ
อ่าคุณก็โยนโยนลงน้ำไปเลย
ชิบหาย pick up เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เออ
อ่ะลงไปแล้ว
เออนั่นแหละทอดละ
แล้วมันจะมันมีเวลาหายป่ะ
ไม่ไม่จนกว่าเราจะไอ้นี่เอง ไอ้หลาม
ไอ้เหี้ยขาดลบสองอัน
ไอ้หลามอย่าเพิ่ง
stone หมด
อะไรหมดคุณอะไรหมด
ชิบหาย stone stone
stone ต้องไปขุดข้างล่าง
ไอ้ผมต้องกินข้าวอ่ะเดี๋ยว
โอเคหลามอย่าเพิ่งมานะเว้ย
stone มาจากไหน stone มาจากไหน
stone ขุดข้างล่างคุณใช้ไอ
นะใต้น้ำเนี่ยเหรอ
้ ใช่ใช่ โอ้ผมมาไกลมากเลย
คุณ คุณมาขุดใต้น้ำกับผมอยู่ใช่ไหมคุณขุดอยู่ป่ะ
ไม่ไม่ผมมาเก็บ ของ นอกอ่าว ผมกำลังว่ายกลับไป หวังว่าไอ้หลามยังไม่เกิด มาแล้วมาแล้ว
ผมไม่เห็น
คุณได้ stone ยัง
เก็บอยู่
คุณจะทำขวานใช่ปะ
ใช่
โอเคปลา เดี๋ยวผมปิ้งปลาอีกอันดีกว่าผมเก็บปลาไว้นะอันนี้แต่ยังไม่กิน พี่ปลาหมดว่ะ คุณได้เนื้อฉลามมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โอเคอย่าลืมเอามาปิ้งนะ เอ่อเดี๋ยวเราจะลงไป ดูขวานสิ อ่าลบหกลบอีกหนึ่ง ขาดไม้
ปลายังเหลืออยู่ใช่ไหม ผมจะตายละ
ปลามาเดี๋ยวผมโยนทิ้งให้
หิว ไม่ไม่ถ้าโดนคลื่นมันจะมันจะหายนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกล่องเนี้ยคุณปลาแล้วคุณก็ปิ้งเลย
ไอผมโยนผมโยนเนื้อเนื้อฉลามออกไปนะ
โอเคปิ้งให้ มุดหาของก่อน เฮ้ย
คุณมี leaf เหลือไหม
เฮ้ยไอหลามมาวะ
คุณมี leaf เหลือไหม เราไม่ต้องลงทะเลแล้วปล่อยปล่อยไว้กัน
รีบเหลือเอาเท่าไหร่คุณ
ขอสองอัน
คุณไปตัดไม้แล้วใช่ปะ
นี่ไงผมกำลังขึ้นไป
โอเค
คุณดู anchor ด้วยนะว่ามันมีหมดป่ะ
ไม่น่าจะหมดนะ จนกว่าเราจะถอนเองอะคุณ ผมว่า ผมลงไปไฟฉลามก่อน
เอาเนื้อฉลามเพิ่มอ่ะ
ฉลามมันมาแล้ว อืม
คุณย่างฉลามมายังอ่ะบนเรือ
ย่างแล้ว โอ้ โดนน้ำตื้นว่ะ ต้องสู้น้ำลึก Come on โอ้ ทำไมโดนวะ
หรอ
โดนแดกอีกแล้ว
นี่ของเต็มอีกละชิบหาย
ย่างต่อก่อน
เดี๋ยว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  โอ้พลาสติกไม่พออีก ทำไงวะ
พลาสติกผมก็หมดแล้ว
ของเต็มว่ะ ไม่มีของ เออ
กินหอมใหญ่กันกู
ครับ
เฮ้ยแตงโม
คุณของเต็มป่ะคุณของเต็มช่องป่ะ
ไม่ไม่ไม่เต็ม ให้ผมไปเอาของเหรอ
คุณตามผมขึ้นมาหน่อยตามผมขึ้นมาหน่อย
ได้ได้ได้
โอเคครับ ไม่กวนดีกว่า
แตงโมหมดยัง
หมดแล้วนี่นี่นี่ของอยู่นี่
โอ้ อะไรมั่งวะเนี่ย สุดยอด ได้อะไรมาได้
มี watermelon seed ด้วยว่ะตรงนี้
ต้องสร้างกระถางปลูกกับคุณ
ใช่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  คุณเก็บได้ไหม
ได้ได้ หมดแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะหมดก่อนนี้ละ
ใช่ แต่ว่าทรัพยากรข้างล่างยังมีคุณ
เออ ใต้น้ำใช่ไหมมีมีหินมีอะไรอยู่แต่ว่าฉลามมาแล้ว
ใช่ใช่ คุณหิวป่ะ
เออผมกินหนึ่งทีก็น่าจะอยู่ได้อีกยาว
งั้นผมกินก่อนนะ คุณเหลือเท่าไหร่ผมเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์
ผมเหลือครึ่งหลอด ผมเหลือครึ่งหลอดเอาไปเลย
โอเคผมกินเลยนะ ผมย่างต่อให้ เนื้อฉลาม ย่างยาวๆไป
เออ
ตอนนี้ไม้ขาดแคลนครับ แล้วก็ พลาสติกด้วย
ว่าขาดผมขาดเชือกมากกว่า